สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้เรามาพบกับสรุปดราม่ากันอีกแล้วนะคะ ซึ่งสรุปดราม่าวันนี้นะคะ นั่นก็คือแฮชแท็กกาละแมค่ะ หลังจากที่เปิดทวิตเตอร์ไปนะคะ ก็ได้เจอกับแฮชแท็กที่ขึ้นเทรนด์อันดับหนึ่งในตอนนี้นะคะ นั่นก็คือแฮชแท็กกาละแมนั่นเอง เดี๋ยววันนี้เราจะมาสรุปที่มาที่ไปของแฮชแท็กนี้นะคะว่าเกิดขึ้นได้ยังไงและเรื่องราวของแฮชแท็กนี้เป็นยังไงค่ะแฮชแท็กนี้นะคะเริ่มมาจากการที่ผู้ใช้ทวิตเตอร์รายหนึ่งนะคะ ได้โพสต์คลิปคลิปหนึ่งของกาละแมนะคะ เป็นคลิปรีวิวผลิตภัณฑ์อาหารเสริม ซึ่งเป็นผลิตภัณฑ์อาหารเสริมของกาละแมเองนะคะ ลงไปในทวิตเตอร์ ซึ่งในคลิปดังกล่าวนะคะกาละแมได้พูดถึงสรรพคุณของผลิตภัณฑ์ของกาละแมว่ากินแล้วหน้ายกกระชับ ตอนแรกคนก็ไม่เชื่อนะคะ แต่พอกินไปแล้ว1กล่องหน้ากลับยกกระชับจริง และถ้าอยากให้เห็นผลจริง ต้องกิน 3 กล่องขึ้นไป หน้าก็จะกระชับเต่งตึงขึ้นมานะคะ หลังจากนั้นนะคะกาละแมก็ได้รีวิวผลิตภัณฑ์และสรรพคุณของตัวเองแบบรัวๆ เดี๋ยวขออ่านให้ฟังก่อนแล้วกันนะคะ สรรพคุณที่กาละแมพูดถึงนะคะ นั่นก็คือกรอบหน้าชัด เหนียงหาย หน้ายก ตาที่เคยหนังตกเป็น2ชั้น รอยขมวดคิ้วหาย ร่องแก้มตื้นทำให้จมูกมันเข้ารูป ย้ำอีกครั้งว่าไม่เคยทำจมูกใด ๆ เลย กินแต่ผลิตภัณฑ์ของตัวเองเท่านั้น พิสูจน์ให้เห็นนะคะ พอหน้ามันรัดตึงเข้ามา มันก็จะชัดๆ ไม่ใช่เฉพาะหน้า คือทั้งตัวจะคุณจะกลับมาเป็นสาวอีกครั้งหนึ่ง หลังจากโพสต์คลิปวิดีโอนี้ไปนะคะ ชาวทวิตเตอร์ก็ได้ตั้งข้อสงสัยเกี่ยวกับการโฆษณานี้นะคะ ว่าเป็นการโฆษณาเกินจริงหรือเปล่า ความรู้ทางวิทยาศาสตร์ทั่วโลกนะคะ ยังไม่มีใครค้นพบสารที่ทำให้หน้าเต่งตึงกระชับได้ถึงขนาดนี้ จากนั้นนะคะหลายคนเรียกร้องให้สคบ อย.และกระทรวงสาธารณสุขนะคะ ออกมาตรวจสอบว่าการที่กาละแมอัพคลิปเกี่ยวกับสรรพคุณของผลิตภัณฑ์ต่างๆเนี่ยเป็นการอวดอ้างเกินจริงหรือเปล่ามานะคะ บัญชีทวิตเตอร์มูลนิธิเพื่อผู้บริโภคนะคะ ได้แท็กไปยัง account ของอย.นะคะ เพื่อขอให้ตรวจสอบว่าโฆษณาของกาละแมเข้าข่ายหลอกลวงเกินจริงหรือเปล่า หรือเข้าข่ายในการผิดกฎหมายหรือไม่ และหลังจากนั้นนะคะ ทางอย.ทำหนังสือถึงตำรวจกองบังคับการปราบปรามการกระทำความผิดเกี่ยวกับการคุ้มครองผู้บริโภค เพื่อดำเนินคดีตามกฎหมายนะคะ ซึ่งบริษัทของกาละแมนะคะ เคยถูกทางอย.ดำเนินคดีมาแล้วถึง 7 คดีด้วยกันค่ะ ต่อมานะคะ ทางกาละแมก็ได้ออกมาชี้แจงว่าคลิปวิดีโอดังกล่าวนะคะ ตัดออกมาจากการไลฟ์ขายของของกาละแมนะคะ ซึ่งกาละแมยืนยันนะคะว่าผลลัพธ์ที่เกิดขึ้นนะคะ เกิดขึ้นกับตัวของกาละแมเองที่เล่าไป คือประสบการณ์จริงทั้งหมด ซึ่งตอนนี้นะคะกาละแมก็ได้สั่งลบโฆษณาชิ้นนั้นไปแล้ว และยังย้ำอีกว่านะคะ ผลิตภัณฑ์ขึ้นอยู่กับผลลัพธ์ของแต่ละบุคคลค่ะ หลังจากที่กาละแมโพสต์ชี้แจงไปแล้วนะคะดราม่าก็ยังไม่จบค่ะ ชาวทวิตเตอร์นะคะ ก็ได้ไปขุดเจอกับคลิปวิดีโอคลิปหนึ่งนะคะ ที่กาละแมได้ไลฟ์กับติช่านะ ซึ่งตอนที่ไลฟ์นะคะกาละแมได้เล่าว่ามีครอบครัวหนึ่งนะคะ อยู่ที่จังหวัดสมุทรสาคร ผู้หญิงคนหนึ่งนะคะ สั่งผลิตภัณฑ์ของกาละแมเป็นประจำ แล้วก็ยังให้ลูกๆเนี่ยนะคะ ได้ทานผลิตภัณฑ์ของกาละแมอีกด้วย ส่วนสามีของผู้หญิงคนนี้นะคะ ไม่ได้ทานกาละแมก็ได้เล่าว่านะคะ สามีของผู้หญิงคนนี้นะคะ ติดโควิด แต่ว่าผู้หญิงคนนี้กับลูกๆนะคะ ไม่ติดทั้งที่อยู่บ้านเดียวกัน เนื่องจากทานอาหารเสริมของกาละแมนะคะทำให้มีภูมิต้านทาน หลังจากนั้นนะคะ ผู้หญิงคนนี้ก็เลยส่งผลิตภัณฑ์อาหารเสริมของกาละแมนะคะ ไปให้สามีทานที่โรงพยาบาลนะคะ หลังจากที่สามีได้รับของไปนะคะ ก็ชงกินเป็นเวลา 7 วัน พอถึงวันที่ 7 เท่านั้นล่ะค่ะ หมอตรวจร่างกายปรากฏว่าเชื้อโควิดหายไป ได้ออกจากโรงพยาบาล ซึ่งตอนนี้นะคะ สามีก็เลยชงกินทุกวันเลย และซื้อแจกพ่อแม่พี่น้องที่สมุทรสาครอีกด้วย ซึ่งเรื่องนี้นะคะเป็นเรื่องที่ผู้หญิงที่ซื้อผลิตภัณฑ์ของกาละแมไปนะคะ มาเล่าให้กาละแมฟัง คลิปนี้นะคะ กลายเป็นที่วิพากษ์วิจารณ์ และเรียกร้องให้อย.นะคะดำเนินการขั้นเด็ดขาดนะคะ เพราะเพียงปรับแค่ไม่กี่หมื่นบาท แต่คนขายนะคะได้กำไรไปเป็นล้านทำให้ผลิตภัณฑ์นี้นะคะ เกิดขึ้นอย่างกว้างขวางและมีคนหลงเชื่อเป็นจำนวนมาก ล่าสุดนะคะดราม่าก็ยังไม่จบค่ะ ชาวทวิตเตอร์นะคะ ก็ได้ไปขุดคุยอีก และก็ไปเจอคลิปคลิปหนึ่งนะคะ เป็นคลิปที่มาไลฟ์สดกับซานินะคะกะละแมก็ได้เล่าเรื่องของเพื่อนกะละแมนะคะว่า เพื่อนนะคะเป็นมะเร็งระยะที่ 3 ค่ามะเร็งอยู่ที่ 91 หลังจากที่กินผลิตภัณฑ์ของกาละแมไปแล้ว ค่ามะเร็งเหลือที่ 15 นะคะ หลังจากที่กินเพิ่มไปอีก 1 เดือน ค่ามะเร็งก็เหลืออยู่ที่ 9 นะคะ จนตอนนี้นะคะเหลือค่ามะเร็งอยู่ที่ 5 นะคะ ซึ่งหมอบอกว่านะคะไม่ได้อยู่ใน stage ของการเป็นมะเร็งไปแล้ว ซึ่งกาละแมก็ได้เล่าต่อว่าเพื่อนนะคะ ก็ได้กินต่อเนื่องนะคะ จนตอนนี้ไปซ่อมเซลล์ที่อักเสบ และเซลล์ที่แก่ให้กลับมาเป็นปกติ และกินผลิตภัณฑ์นี้เข้าไปนะคะ ก็จะเสริมภูมิเข้าไปในช่วงโควิดนี้ด้วยและเรื่องนี้นะคะกลายเป็นที่วิพากษ์วิจารณ์ร้อนแรงในทวิตเตอร์นะคะ เกี่ยวกับการโฆษณาเกินจริงและสรรพคุณของผลิตภัณฑ์ของกาละแมนะคะ ส่งผลให้แฮชแท็กกาละแมนะคะ ตอนนี้ขึ้นเทรนด์ทวิตเตอร์อันดับ1 ส่วนในด้านของ Instagram นะคะ ก็มีคนมาให้กำลังใจกาละแมเป็นจำนวนมาก และยืนยันนะคะว่าผลิตภัณฑ์นี้กินแล้วได้ผลจริง เดี๋ยวเรามารอดูต่อกันไปนะคะ เรื่องนี้นะคะจะมีความคืบหน้ากันยังไงค่ะ เดี๋ยวถ้ามีความคืบหน้ายังไงนะคะ จะมาสรุปให้ฟังกันอีกนะคะ ใครที่ชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ